ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามารีวิวของขวัญวันปีใหม่ของแม่เรานะได้ จากโรงงานนี่เลย โรงงาน เค เอส Montage นะคะ โรงงานนะ ผลิต ไม่หรือว่า สมมุตินะ อันนี้ เป็นเหล็กนะ สมมติว่าสมมตินะนี่เป็นเหล็กเนาะก็จะ มีเครื่องนี่ก็จะเป็นเป็นเครื่องใช่ไหมเป็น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 เหล็กแบนลงไปประมาณนี้ ตัวเครื่องแปรรูปเหล็กมันประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาต ไปเอาเมาส์เอาตรงนี้ก่อนนะพอดีว่าเมาส์ตัวนี้มันหลุด ไปหา มันอยู่ไหน นี่นะคะเมาส์มันโอ้โห ก็จะจะหาย เนี่ย เนี่ยมันเหมือนตัวนี้มากนะ ทีแรกเรานะนึกว่าแต่เป็นตัวเนี้ย แต่ทีนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสีทอง เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์นี่เขาเรียกว่า อะไรนะ ที่เราก็เป่า วงเดียวนั่นน่ะ ชื่อว่าอะไรนะเราจำไม่ได้แล้วอ่ะ ช่างเถอะ นึกจะเป็นนี่ใส่ได้เลย นี่นะใส่ไว้ ก็จะเป็นองค์ประกอบต่างๆของมันไว้ใส่นี่ไป ไว้ใส่อะไรต่างๆที่เราได้มาเป็น เกี่ยวกับ เกียรติบัตร ช่างมันไปเก็บ เดี๋ยวเรา หมุนให้ดูนะ ข้างล่างก็จะหมุนได้ด้วยนะ มันจะมีเป็นที่หมุนนะ นี่ มันหมุนด้วย เห็นไหม เดี๋ยวมานะคะแป๊บนึง คลิปด้วย มาดูอีกครั้งนึง อ่ามาเลยครับเมื่อกี้เรา ปวดอุจจาระเราท้องเสียขี้มาสามรอบแล้วนะคะถ้า เออครูเราสอนว่าถ้าขี้เอ้ย ถ้าอุจจาระเกินสี่เอ้ยสามรอบแสดงว่าท้องเสียค่ะ นี่นะ นี่นะ ข้างล่างจะเป็นที่หมุนตรงนี้เลยนะคะ นี่นะเราจะหมุนนะ ตรงนี้ก็จะหมุนได้นะ เขายังเขายัง ไม่ไม่ให้ไหมจะหมุนนะ อ๋อ ก็จะหมุนแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็หมุนนี่เป็นช่วง แล้วจะหมุน หมุนสิหมุนสิ หมุนเป็นช่วงๆอ่ะ โอเคเนาะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ นี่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  แหว่บ๊ายบายค่ะ